วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ทำนายนิสัยคนดังจากวันเดือนปีเกิดถึงคิวของผู้ที่เกิดวันที่ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องบอกคนคนนี้มีความรับผิดชอบสูงมาก สามารถแบกรับภาระแบกรับปัญหา แบกรับอุปสรรค หรือว่าความคาดหวังของคนอื่นเขาสามารถแบกได้หมด คือเขาเป็นคนที่ชอบแบบแสดงความรับผิดชอบอะว่าเออเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมทำให้อะไรอย่างเงี้ยนี่เขาจะเป็น feel นี้นะว่าเขาเขาอยากทำให้อะอยากจะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือ feel เขาแล้วก็เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมาก มุมานะทะเยอทะยาน แล้วก็ทำอะไรด้วยความแบบตั้งใจแบบคำว่าเกินร้อยของเขาอะมันไม่ใช่เป็นเป็นแค่คำพูดอะแต่คือเขาทำจริง ๆ เขาทำคือ standard เขามีร้อยใช่ไหมเขาทำเกินตลอด ขั้นต่ำคือ ร้อย ขั้นขั้นสูงคืออาจจะหลายร้อยก็ได้นี่คือเขาเป็นคนที่ทำอะไรแบบค่อนข้างสุดตัวทุ่มสุดใจ แล้วมีความเป็นผู้นำสูงมาก อันนี้ต้องให้เห็นว่ามีความเป็นผู้นำมีความเป็นหัวหน้า มีความเป็น leader ทักษะความเป็นผู้นำของเขาค่อนข้างสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถในการเจรจาด้วยในการสื่อสารในการโน้มน้าวในการเจรจาในการพูดทุกอย่างว่าคือเขาจะรู้จังหวะว่าเวลาไหนควรพูด เวลาไหนไม่ควรพูดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่เฮฮาแต่นิสัยนิดนึงที่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเฮฮาแล้วก็เป็นคนใช้ชีวิตแบบสุนทรียะสุนทรียะก็คือมีอะไรเกิดขึ้นก็หัวเราะไปก่อนยิ้มไปก่อนไม่เป็นไรเหมือนเหมือนพูดประมาณว่าไม่เป็นไรสบายๆค่อยๆแบบนี้ไปก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลคนรอบๆตัวดี มีเพื่อนเยอะเพื่อนฝูงเยอะหรือเพื่อนฝูงค่อนข้างรักมาก หรือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเอาใจใส่อะผมใช้คำว่าเอาใจใส่หรือตามใจพรรคพวกเพื่อนฝูงค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ด้วยความที่เขาเกิดวันศุกร์อ่ะเขาจะใช้ชีวิตแบบมีสไตล์ เช่นเขาจะเป็นคนที่มีรสนิยมในเรื่องของการกินการอยู่การใช้ชีวิตอะไรของเขาในแง่มุมหนึ่ง อันนี้ก็ต้องบอกแล้วก็เป็นคนที่เพื่อนค่อนข้างเยอะให้ผมสรุปนะเขามีความเป็นผู้นำสูง แล้วเขาเป็นคนที่แบกรับภาระปัญหาของคนรอบๆตัวได้ดี แล้วก็เป็นคนที่เพื่อนรักคนรอบๆตัวรักมาก และเป็นคนที่ดูแลการกินการอยู่ของคนรอบๆตัวได้ดี และเขาเป็นคนที่รู้จังหวะจะโคนในการเจรจาในการพูด ไปดูกันซิว่าเบื้องหลังวันเดือนปีเกิดนี้ คนดังคนไหนที่มีคุณสมบัติแบบนี้เกิดขึ้นในวันเดือนปีเกิด คนคนนั้นก็คือคุณ Barack Obama นะครับที่เป็นประธานาอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงกับที่ผมพูดหรือเปล่าที่ผมดูมาเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะใช่ แล้วก็มีความเป็นผู้นำส่วนเรื่องของการจังหวะจะโคนในการพูดไหมแล้วก็เรื่องของเพื่อนฝูง เขาจะรักไหมอันนี้ต้องฝากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์ผมด้วยนะครับ แล้วก็คนที่มีพ่อมีแม่นะครับ หรือว่ามีตัวเองนะครับวันเดือนปีเกิดนี้นะครับ ช่วยบอกผมทีว่านิสัยเป็นอย่างที่ผมบอกไหมนิสัยเหมือน Barack Obama ไหมช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม คิดเห็นยังไงกันบ้างกับคอนเทนต์นี้ พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา หรือถ้าเห็นคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ จะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชม ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนจากกันท่านสามารถชมคอนเทนต์เก่าๆของเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ